สองชายสองชาติหนึ่งโชคชะตา ใน สาม วินาทีนั้นโลกทั้งใบได้เห็นพลังของหัวใจนักสู้ที่แท้จริง ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพมหานครเมืองที่ไม่เคยหลับไหลแสงไฟจากตึกสูงระยิบระยับสะท้อนกับผิวถนนที่ยังคงชื้นจากฝนที่ตกก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมง เสียงรถยนต์เสียงจักรยานยนต์และเสียงผู้คนดังผสมกันเป็นจังหวะชีวิตของเมืองใหญ่ แต่ในคืนนี้บรรยากาศรอบ สนามมวยลุมพินี กลับแตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัด ทั้งเสียงเชียร์เสียงพูดคุยและเสียงกลองที่ดังมาจากกลุ่มแฟนมวยจากเมียนมา ทุกอย่างบ่งบอกว่านี่ไม่ใช่คืนธรรมดา คืนนี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรีของสองชาติ ไทยปะทะเมียนมา คันเกียตอ นักมวยไทยผู้ได้รับฉายาว่าหมัดสายฟ้า ปะทะ อูมม่าซอ นักสู้สายเลือดพม่าผู้เป็นตำนานแห่ง เลธเว ศิลปะการต่อสู้โบราณที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดในโลก ตั้งแต่ช่วงบ่ายผู้คนจากทั่วกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดหลั่งไหลเข้ามาที่สนามอย่างไม่ขาดสาย มีทั้งนักท่องเที่ยวแฟนมวยรุ่นเก่าและวัยรุ่นที่อยากเห็นการปะทะของสองสไตล์ศิลปะการต่อสู้ระดับตำนาน เสียงเชียร์จากฝั่งไทยดัง คันเกียร์ต่อ คันเกียร์ต่อ ส่วนอีกฝั่งก็ตะโกน อูมม่าซอ อูมม่าซอ สนามทั้งสนามสั่นสะเทือนด้วยความตื่นเต้น ขีดขีดขีด ก่อนศึกเริ่ม ในห้องแต่งตัวฝั่งไทย คันเกียร์ต่อกำลังนั่งนิ่งอยู่หน้ากระจกเสียงปี่เสียงกลองจากเวทีด้านนอกแว่วเข้ามาเบาๆเขามองเงาของตัวเองในกระจกแล้วกำหมัดแน่น มือที่ผ่านการซ้อมอย่างหนักจนมีรอยด้านทั่วฝ่ามือ เขาเริ่มหายใจลึกๆเพื่อสงบสติ เขาเติบโตมาจากหมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสานบ้านที่ไม่มีอะไรมากนอกจากค่ายมวยเก่าๆหลังหนึ่งพ่อของเขาเคยเป็นนักมวยแต่ต้องเลิกเพราะอาการบาดเจ็บ คันเกียร์ต่อสัญญากับตัวเองตั้งแต่เด็กว่าเขาจะสืบต่อเกียรติของพ่อเขาฝึกซ้อมตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีตื่นตีห้าทุกวันวิ่ง สิบ กิโลเตะกระสอบทรายจนขาแตกเป็นแผลเลือดปนเหงื่อกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา คืนนี้เขาไม่ได้ชกเพื่อเงินหรือชื่อเสียง แต่เพื่อศักดิ์ศรีของมวยไทย ขณะเดียวกันในอีกห้องหนึ่งของสนาม อูมมาซอ นักสู้จากเมียนมาก็กำลังนั่งขัดสมาธิหลับตาแน่นเสียงลมหายใจเข้าออกช้าและลึกเขามีผ้าสีแดงพันศีรษะเป็นผ้าที่แม่ของเขาให้ไว้ก่อนเดินทางมาเขาเติบโตในเมืองมันดาเลฝึกเลทเวมาตั้งแต่ยังเด็กเลทเวไม่ใช้ถุงมือแต่ใช้หมัดเปล่าใช้ศอกเข่าเท้าและแม้แต่หัวในการโจมตีมันคือศิลปะการต่อสู้ที่ทดสอบ ความกล้าและหัวใจอย่างแท้จริง สำหรับเขาการชกคืนนี้ไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดา แต่คือการปกป้องศิลปะของบรรพบุรุษ ขีดขีดขีด เสียงระฆังเรียกเข้าสู่เวทีดังขึ้น แสงไฟทั้งสนามดับลงเหลือเพียงสปอตไลท์ดวงใหญ่ที่ส่องไปยังทางเดินตรงกลาง เสียงพิธีกรประกาศด้วยน้ำเสียงทรงพลัง Ladies and Gentlemen, the fight you've all been waiting for เสียงดนตรีเริ่มดังขึ้นพร้อมเสียงเชียร์ที่ระเบิดทั่วสนาม คันเกียตอก้าวออกจากห้องนักมวยเขาสวมเสื้อคลุมสีแดงทองเดินอย่างมั่นคงตามจังหวะปี่มวยไทย ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตน ฝั่งตรงข้ามอูมมาซอปรากฏตัวพร้อมธงชาติเมียนมาสะบัดอยู่ด้านหลัง เขาทำท่าประจำของนักสู้เลทเว่ยกมือขึ้นเหนือหัวแล้วตะโกนเสียงดัง เอส เอ็ม เอส เสียงเชียร์จากแฟนพม่าดังกระหึ่มราวกับพายุ ทั้งสองขึ้นสู่เวทีพร้อมกัน ความเงียบปกคลุมทั่วสนามในทันที ขีดขีดขีด กรรมการเรียกทั้งคู่เข้ามากลางเวที เสียงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปส่องวาบทั่วอากาศ สายตาของคันเกียตอและอูมมาซอสบกันโดยไม่มีใครหลบ แววตาทั้งคู่แข็งแกร่งราวกับเปลวไฟที่พร้อมปะทุ กรรมการพูดเพียงสั้นๆว่า Fight clean Respect each other Ready เสียงระฆังเริ่มต้นดังขึ้น กริ้งงง ขีดขีดขีด ยกที่หนึ่ง สามวินาทีแห่งตำนาน คันเกียตอก้าวออกจากมุมขวายกการ์ดขึ้นแน่น อูมมาซอขยับเท้าเบาๆใช้ไหล่หลอกล่อวัดระยะในพริบตา เพียงแค่ หนึ่ง สอง คันเกียตอเห็นช่องว่างเล็กๆที่ปลายคางของคู่ต่อสู้ ในเสี้ยววินาทีนั้นเขาเปลี่ยนน้ำหนักตัวทั้งหมดมาข้างหน้า หมัดขวาพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า เสียง ปักกอ ดังสะเทือนทั่วเวที อูมมาซอร่วงลงในทันทีร่างแน่นิ่งกลางเวทีคนดูทั้งสนามลุกขึ้นตะโกนพร้อมกัน เสียงดังเหมือนฟ้าผ่า กรรมการรีบวิ่งเข้ามา one two แต่ยังไม่ทันถึง สาม เขาก็โบกมือยุติการแข่งขัน หมดเวลาเพียง สาม วินาทีเท่านั้น ขีดขีดขีด เสียงเฮดังขึ้นสุดขีดแฟนมวยไทยกระโดดดีใจ คันเกียร์ต่อ คันเกียร์ต่อ ขณะที่ฝั่งเมียนมาเงียบกริบก่อนจะเริ่มปรบมือเบาๆด้วยความยอมรับ คันเกียร์ต่อไม่ได้ชูมือดีใจ เขาเพียงยกมือไหว้ต่อหน้าคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่บนพื้นด้วยความเคารพ แพทย์สนามรีบเข้ามาช่วยตรวจอาการของอูมมาซอ และหลังจากผ่านไปไม่กี่นาทีเขาก็เริ่มขยับตัวได้ ทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือให้เสียงดังราวกับสายฝนตกหนัก มันคือการปรบมือให้กับหัวใจนักสู้ของทั้งสองคน ขีดขีดขีด หลังไฟจบ คันเกียร์ต่อเดินเข้าไปหาอูมมาซอที่เพิ่งลุกขึ้น เขาก้มศีรษะและยื่นมือให้จับอูมมาซอยกมือขึ้นโอบกอดเขาไว้แน่น เสียงเชียร์ดังก้อง respect respect คันเกียร์ต่อพูดเบาๆว่า ขอบคุณที่มาชกกับผมคุณเก่งมาก อูมมาซอยิ้มตอบ คุณคือยอดนักสู้ของไทย ผมภูมิใจที่ได้สู้กับคุณ ภาพนี้กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกในเวลาต่อมา สองนักสู้ต่างชาติต่างภาษาแต่พูดภาษาของ หัวใจนักสู้ เดียวกัน ขีดขีดขีด เบื้องหลังหมัดสามวินาที หลังจบไฟนักข่าวถามคันเกียร์ต่อว่า คุณคิดว่าหมัดนั้นคือโชคหรือเปล่า เขาตอบเพียงสั้นๆว่า ไม่มีคำว่าโชคในมวยไทยมีแต่การฝึกซ้อมและศรัทธา คันเกียร์ต่อเผยว่าเขาฝึกหมัดขวานั้นมากว่า หก เดือน ฝึกวันละพันครั้งเพื่อให้จังหวะและแรงออกพร้อมกันในเสี้ยววินาที เขาบอกว่า ทุกเหงื่อที่ไหลในยิมคือหยดเลือดที่ไม่ต้องเสียบนเวที ส่วนอูมม่าซอให้สัมภาษณ์หลังฟื้นตัวว่า ผมแพ้ก็จริงแต่ผมได้เรียนรู้ผมภูมิใจที่ได้ต่อสู้กับศิลปะที่ยิ่งใหญ่อย่างมวยไทย ผมจะกลับมาฝึกใหม่และสักวันเราจะเจอกันอีกครั้ง ขีดขีดขีด ไฟต์นี้กลายเป็นตำนาน คลิปหมัด สาม วินาทีถูกแชร์ทั่วโลกออนไลน์ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยอดวิวทะลุล้านเสียงคอมเมนต์จากทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือไฟต์ที่สั้นที่สุดแต่มีพลังมากที่สุดในประวัติศาสตร์ สำนักข่าวกีฬาหลายแห่งเรียกไฟต์นี้ว่า Three Second Punch of Honor หรือหมัด สาม วินาทีแห่งศักดิ์ศรี ขีดขีดขีด หลายเดือนต่อมา คันเกียตอได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรในงานสัมมนามวยไทยระดับโลก เขาไม่ได้พูดถึงชัยชนะของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่พูดถึง อูมม่าซอ และความเคารพในศิลปะเลธเว ผมไม่ได้ชนะเขาในฐานะคนไทยผมชนะเพราะเราเป็นนักสู้ทั้งคู่ และเราสู้ด้วยหัวใจที่เท่ากัน ฝั่งอูมม่าซอก็ได้รับเชิญให้ร่วมงานเดียวกัน เขายืนข้างคันเกียตอบนเวทีทั้งสองยกมือขึ้นพร้อมกันเสียงปรบมือจากผู้ชมดังลั่นทั่วห้องประชุม เป็นภาพที่ไม่มีใครลืม ขีดขีดขีด เวลาผ่านไปหนึ่งปีทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะคู่ต่อสู้ หากเป็นเพื่อนที่ร่วมแสดงศิลปะการต่อสู้ของแต่ละชาติในงาน มวยไทย and Lethwei Friendship Night คันเกียตอสาธิตแม่ไม้มวยไทย ส่วนอูมม่าซอสาธิตท่าหัวโขกและหมัดเลทเว ทั้งสองยิ้มหัวเราะและแสดงความเคารพกันกลางเวที ผู้ชมทั้งไทยและเมียนมาลุกขึ้นยืนปรบมือ ไม่ใช่เพราะใครชนะแต่เพราะพวกเขาได้เห็นความงดงามของมิตรภาพเหนือพรมแดน ขีดขีดขีด ค่ำคืนนั้นในกรุงเทพมหานครเสียงไฟจากเวทีค่อยๆดับลงเหลือเพียงแสงสว่างจากหัวใจของผู้ชมทุกคน ทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาเพิ่งได้เห็นตำนาน ไม่ใช่แค่เรื่องของมวยแต่คือเรื่องของหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ หมัดสามวินาทีอาจจะเร็วเกินกว่าจะมองทัน แต่เรื่องราวของไฟต์นี้จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป ขีดขีดขีด จบ ศึกแห่งศักดิ์ศรีคันเกียตอ วี เอส อูมม่าซอ